เราจะมาทดสอบ กล่องเพิ่มออกซิเจนเครื่องยนต์เซฟพลัสนะครับในรถ All New Pajero Sport สองพันสิบห้า นะครับ รถคันนี้วิ่งมา สี่พันแปดร้อยสอง กิโลเมตรนะครับ ก็ จากป้ายแดงมาก็ ใช้มาพอสมควรนะครับ ตัวเลขเอ่ออุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆ ก็คงจะเข้าที่เข้าทาง นะครับ เดี๋ยวเราจะลอง เอ่อใช้ cruise control ในการทดสอบนะครับ ความเร็วนะครับ อันนี้ถนนข้าวหลามนะ นะครับ เดี๋ยวเราเซตศูนย์ก่อนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเอาความเร็วไม่ต้องมากนะครับ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วอันนี้ ในการทดสอบครั้งแรกนี้ใส่เซฟพลัสอยู่นะครับผม นะครับ โอเคครับผม เราเริ่มออกตัวกันแล้วนะครับ เราจะทดสอบที่ความเร็วประมาณ แปดสิบ นะครับ ตามความยาวของถนนข้าวหลามมีสะพานมีอะไรต่างๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับ เอาความเร็วที่ แปดสิบ นะครับ ลองดูนะครับ วิ่งกี่กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ โอเค ล็อก เอาขาออก นะครับ รถจะวิ่งเองนะครับ ที่ความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งมาแล้วครับ หนึ่งกิโลนะ ศูนย์สาม นี่ขึ้นสะพานนะครับ ผู้สอนโทรก็ทำงานนะครับ ไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับ เหมือนเดิม เอาขาออกนะ แล้วขึ้นสะพานเองนะครับ ขึ้นสะพานอีกรอบนึงอีกหนึ่งสะพานนะครับ เดี๋ยวขากลับเราก็จะเราจะขึ้นสะพานอย่างนี้ครบทุกสะพานนะครับจะมีทั้งหมดสามสะพานนะครับ อันนี้ลองวิ่งกันจริงๆถนนจริงๆนะครับไม่ใช่ทางเรียบนะ มีขึ้นสะพานมีอะไรด้วยนะ สะพานที่สอง เราจะขึ้นสะพานที่สามนะครับ ความเร็วที่แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่วิ่งมาหกกิโลนะครับค่าเฉลี่ยขึ้น สิบเจ็ดจุดแปด นะครับ ใช้ cruise control นะครับไม่ได้เหยียบคันเร่งนะครับ ขาออกนะครับ ตัวเลขขึ้นสิบแปดเลยนะครับ ใกล้จะถึงทางแยก ไฟแดงนะครับเราจะ เราจะมาสรุปกันตรงนี้นะครับ โอเคนะครับไฟแดงนะครับแตะเบรกนะครับ เจ็ดกิโลเมตรนะครับตัวเลขออกมา สิบแปดจุดสอง นะครับ เจ็ดกิโลเมตรเดี๋ยวเราจะกลับรถตรงนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะถอดฟิวส์ออกแล้วลองขับดูครับ เดี๋ยวเราจะไปถอดฟิวส์ออกกันนะครับเราทดสอบโดยไม่มีเซฟพลัสนะครับ นี่นะครับรถที่รถที่ทดสอบเซฟพลัสนะครับผม นี่ Pajero Sport ตัวใหม่นะครับ อันนี้เราถอดฟิวส์ออกแล้วนะครับ ฟิวส์จะอยู่ที่ข้างกล่องตัวนี้นะฮะ ถอดฟิวส์ออกไฟไฟไฟอันนี้จะดับนะครับไฟ ไฟสีแดงตรงนี้จะดับนะครับถ้ากล่องทำงานไฟสีแดงจะติดนะครับ เราถอดฟิวส์ข้างด้านนี้ออกนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับผม ครับฟิวส์นะฮะ ฟิวส์แอมป์เดียวนะครับแต่จริงๆเซฟพลัสใช้ไฟแค่สามร้อยมิลลิแอมป์นะ ไปครับไปทดสอบกันครับ โอเคนะครับเราเริ่มทดสอบเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องเซตศูนย์ก่อนนะครับผม เซตศูนย์นะครับ โอเคนะครับค่อยๆเติมคันเร่งไปนะฮะ เราจะทดสอบที่ความเร็วแปดสิบนะครับตอนนี้เลขศูนย์เก้านะครับ เติมความเร็วไปนะครับ เดี๋ยวพอแปดสิบปั๊บเราจะหยุดนะครับผม โอเค cruise control ทำงาน เอาขาออกนะครับผม อยู่ที่ความเร็วแปดสิบนะครับ เจ็ดกิโลเมตร จะสิ้นสุดที่สิบหกนะครับ ถ้าเจ็ดกิโลเมตร ดูตัวเลขนะ เมื่อกี้ขึ้นมาสามสะพานนะครับ อันนี้เราก็จะขึ้นสะพานเหมือนเดิมนะ สะพานที่หนึ่ง สะพานที่สอง ไม่ได้เหยียบคันเร่งเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ ถอดฟิวส์ออกนะครับผม ไม่มีเซฟพลัสนะ เราจะรู้สึกอืดๆหน่อย โดยเฉพาะตอนขึ้นสะพานนะครับ ขึ้นสะพานที่สามนะครับ สะพานนี้ โอ้รถคันหน้าช้าโอ้ทันไหมทันไหม ทันไหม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  อ๋อครับ เหยียบขึ้นครับ เราก็ยังคงความเร็วเท่าเดิมอยู่นะครับ ผ่านมาห้ากิโลนะครับเหลืออีกสองกิโลนะ ตัวเลขขึ้นมาสิบสี่นะครับ เหลืออีกหนึ่งกิโลของการทดสอบนะครับ ตัวเลขเข้ามา สิบสี่จุดสี่ นะครับ ตัวเลขลดลงอย่างชัดเจนเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้ใส่เซฟพลัสนะครับผม สิบสี่จุดหก ตัวเลขไม่ค่อยขึ้นแล้วนะฮะ โอเคครับ ครบ ระยะทดสอบ เจ็ด กิโลนะครับผม ตัวเลขขึ้นมา สิบสี่จุดหก นะครับ ตัวเลขนี้จะน้อยกว่าตอนที่ใส่เซฟพลัสนะครับ นะครับ จบการทดสอบเบื้องต้นขนาดนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบเรื่อยๆนะครับ ให้ค่าที่แน่นอน การทดสอบนี้ใช้ความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ใช้ cruise control ในการควบคุมความเร็วทดสอบนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราจะมีโอกาสเราจะทดสอบในความเร็วที่สูงขึ้นนะครับ ความเร็วใช้งานอาจจะระดับร้อยขึ้นไปนะครับ ลองติดตามดูอีกทีนะฮะ